โอ้ยเมื่อกี้เนี่ย ฉันน่ะ เจอเด็กหญิงทีกา ที่ชื่อแปลกที่สุดในเมือง Toca life world เลยแหละ ซึ่งพ่อฉันน่ะได้ไปเจอเด็กสาวคนนั้นที่ชื่อว่า จีกา เขาเป็นเด็กที่เด็กอะไร โอ้ยเด็กที่มัดผมแกละ แล้วก็ ใส่แว่นสีชมพู แต่งตัวแปลกๆก็ไม่เชิงแปลกมากก็น่ารักดีแต่มั้งอุ้ย เขานี่นะ ชอบทำอะไรแปลกๆตลอดเลยนะที่สำคัญก็ป่วนทั้งเมืองเลย ฉันต้องเอาเสียง ฉันต้องใส่น้ำใส่นี่ ฉันเนี่ยเคยได้เก็บ นั่นก็คือ เลือดของทีกา รู้ไหมทุกคนว่าทำไมฉันถึงเก็บเลือดของทีก้ามาได้ เพราะว่าหมอฟันเนี่ยได้ไปถอนฟันซี่นี้ของทีก้าออกมา แล้วมีเลือดกระฉูดออกมาด้วยฉันก็เลยนำเลือดอันนี้เนี่ย ฉันเนี่ยก็จะเอามาทำสิ่งประหลาด ของฉันเนี่ยแหละ <laughs> ฉัน จะทำทีก้าสอง <laughs> ก่อนอื่นเนี่ยนะ ฉันต้องการบันได เอาเลือดสิ่งนี้แล้วก็เอาสามอย่างขึ้นลงไป ขึ้นโอ้ยแม่เจ้า คือ ฟัน และ เลือดวายตก เฮ้ย แค่นี้แหละ สักพักก็จะได้ทีก้าสอง <laughs> ว้า ว้า <laughs> อุ้ย อุ้ยขำเยอะไปไหม <coughs> อุ้ยดีขึ้นหน่อยเสลดออกมาเลย <laughs> นี่นั่นแหละคือทีก้าตัวปลอมของฉัน ทีก้าเอ้ย ฉันมีโดนัทมาฝากนะ อึช
สวัสดีค่ะ
สวัสดีทีก้า
เอ๊ะ ทำไมชื่อแปลกจังเลยล่ะคะ ทำไมหนูเนี่ยถึงชื่อว่าทีก้าล่ะคะ
เพราะหนูเนี่ยนะ เป็นทีก้าสองจากทีก้าคนเก่า
อ้าว แล้วเดี๋ยวก่อนนะคะ หนูชื่อเหมือนโทก้าเลยอะทีก้า โทก้า
ใช่แล้วล่ะจ้า
ฮะ หนูเนี่ย จะเป็นลูกของคุณเหรอคะ
ใช่แล้ว แต่เอ๊ะ สีผมของเธอนี่มัน เข้มกว่าทีก้าตัวจริงอีกนะ
ฮะ เข้มกว่าทีก้าตัวจริงอีกเหรอคะจริงอะค่ะ
อะไรคือจริงล่ะลูก จริงค่ะ คุณน้องทีก้า
จริงอ๋อ หนูฟังเป็นจริงค่ะ เพราะมันต้องออกเสียงรอเรือ ตริง จริง
โอ้ย นั่นเด็ก นั่น แสดงว่าเธอเหรอนะ ก็จะเป็นทีก้าตัวที่สอง เธอต้องไป ทำงานให้ฉันนะ <laughs> นะจ๊ะ
โอเคค่ะ
แล้วถ้าไปเจอทีก้าเนี่ย ขอร้องนะให้ไปเถียงว่าฉันคือทีก้าตัวจริง <laughs>
ได้เลยค่ะ นั้นเดี๋ยวหนูออกไปแล้วนะคะ
ครับ <laughs> เสร็จฉัน <laughs> โอ้ย
ฮะ ไปดีกว่า อุ้ย ทำไงดี เลเซอร์นี่นะ ช่างเถอะ โอเค เลเซอร์หายแล้ว เดินออกไปเลย อุ้ย ขอโทษนะคะ
นั่นเด็กจากไหนเนี่ย ทำไมไอเด็กน้อยเข้าไปอยู่ที่รูนั่น ในท่อนั่นแปลกๆจัง รอสักครู่นะครับ ถึงแล้ว วีวอวีวอ
คนไข้เป็นอะไรเนี่ย คือมาลัสก้าเขาเพิ่งป่วยนะคะ เพิ่งออกจากโรงพยาบาลมาไปเมื่อสักครู่นี้เอง แล้วเขาก็ ล้มค่ะ โอ๊ย เจ็บจังเลย โอ๊ย โอ๊ย นี่พาไปโรงพยาบาลก่อน คุณรอสักครู่นะคะคนไข้ นี่มาลัสก้าเป็นอะไรไหม พี่มาลัสก้าคะ พี่นิชา อะไร พี่มาลัสก้าตายเหรอ เปล่าพี่ดูสิ นั่น ทีก้า อะไร นั่นคือทีก้านี่อ๋อนั่น เอ๊ะ นั่นคือทีก้า เหรอ ฮะ นั่นเธอคือใครน่ะ เธอนั่นแหละคือใคร ทำไมเธอหน้าเหมือนฉันเลยอะ เธอก็หน้าเหมือนฉันเหมือนกัน แต่เสียงไม่เหมือนนะ นี่เธอเป็นใครน่ะ ฉันน่ะเป็นทีก้าตัวจริงนะ เธอน่ะคือทีก้าตัวปลอม อะไรกันน่ะ เธอน่ะอย่าไปทำเสียงแอ๊บแบ๊วเลย ฉันน่ะทีก้าตัวจริงต่างหากล่ะ ส่วนเธอนะทีก้าตัวปลอม อย่ามาพูดแบบนี้เลยนะ เสื้อก็เหมือนที่คาดผมก็เหมือนซะด้วย สักครู่นะคะ ขึ้นลิฟต์แล้ว เธอคือใครกันน่ะ เธอนั่นแหละคือใคร เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะ สีผมของเธอน่ะ ไม่เหมือนกับฉันเลย ผมของฉันน่ะ จะต้องเป็นสีเทาๆหน่อย ไม่เชิงดำอ่ะ ไม่เชิงเทาน่ะ แค่ดำดำดำน้อยอ่ะ แต่ของเธอเนี่ย ผมเธอดำปิ๊บปีเลย ผมฉันกับผมพี่นิชาน่ะสีเหมือนกัน แต่ผมเธอน่ะ แตกต่างจากพวกเลย ผมดำปิ๊บปี นี่ แต่ฉัน ทีก้าตัวจริงอาจจะไปย้อมสีผมก็ได้นะ อ้าวแน่จริง พี่ฉันชื่ออะไรอ่ะ นะซาอานะนิโนนินะนินิโนนิซา เอ้ยนิเออยังพูดชื่อพี่ฉันไม่ถูกเลย พี่ฉันน่ะ ชื่อนิชา แหม อย่ามาพูดแบบนี้เลย ถ้าตัวเองน่ะไม่รู้ชื่อพี่ฉันน่ะ แสดงก็ไม่ใช่พี่ แสดงไม่ใช่ทีก้าตัวจริง เพราะฉะนั้นฉันคือทีก้าตัวจริง พี่นิชาเราไปกันเถอะ พี่โมลัสกาเป็นอะไรคะ โอ้ยเดี๋ยวทีก้าช่วยเองนะ โอ้ยฉันต้องไปฟ้อง คุณลุงคะ มีคนบอกว่า หนูเจอทีก้าด้วยล่ะค่ะ แต่เขาบอกว่าหนูเป็นทีก้าตัวปลอม แล้วเขาก็ไม่สนใจหนู แล้วเขาก็วิ่งหนีไปหาพี่โมลุก้าไอ้โมลัสก้าเลยอะค่ะ อย่างนี้เหรอ ทำไมเธอใช้ไม่ได้เรื่องเลย เอ้า แต่หนูไปบอกเขาแล้วนะคะ นี่เธอโดนแน่ เดี๋ยวเขานะ หนูจะไปบอกเขาจริงๆแล้วค่ะ นี่ดีนะเขายังไม่โทรตำรวจมาให้จับเนี่ย ค่ะ รอรอบหน้าแล้วกัน